เอาแล้ววิ่งเข้ามาใส่ขวามาช่างตองพาวเวอร์โค้ด หน้าเลยตกพื้นก็ยังเข้ามือเจ้านาพนาชัยมีช้างครับกลับเข้ามาใหม่กาย ใส่ซ้ายจะดีก็เข้ามือใส่ซ้ายจะดีก็เข้ามือเจ้า นาพนาชัยมีช้าง วิ่งเข้ามาปั่นลูกนี้ได้หรือเปล่าลูกขาหรือเปล่าลูกขาดแล้วฉลับแล้วไม่ได้มาได้หรือเปล่าแม่ยังอยู่กับช่างตองเปิดตัดเข้าในมาให้เอ็กอังคารแล้วเปิดตัดยัดแบ็กกลับมาได้หรือเปล่ามอนไหลกลับมาเอ็กใส่กลับมาเอ็กใส่ขวาแล้วเรียบร้อย ใส่ซ้ายตรงนี้แม่ยังติดปลายมือเจ้านาพนาชัยมีช้างครับมาใหม่กับลูกคาดเปิดยาวๆขึ้นมาในแดนหน้าเลยแล้วลูกนี้มงลูกนี้มงลูกนี้ก็เข้ามือเจ้านาพนาชัยมีช้างปอมตัดเข้าในมาวิทย์ได้บอลอยู่แล้วก็เอยิงลูกนี้ก็ ไม่เจอกลับมาให้ไซมอนมอนออกมาให้เอ็กหลุดเดี่ยวมาแล้วแล้วยิงเดี่ยวมาแล้วแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย อย่างได้อยู่อาแล้วจะสวนเอ็กอังคารเอ็กอังคารตัดกลับมาเตเล่แล้วแปะโล่งๆเรียบแปะโล่งๆเรียบร้อย